ไป ซาไปแบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมัน
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
ช่อง
เอ็นด
Endure นะครูับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวนครนายก
ถูกต้องนครนายกกับร้านอาหารที่ไม่ควรพลาด
ใช่มันเป็นร้านอาหารระดับตำนาน
อืม เราจะพากันไปนี่แบบว่าเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่ราคาถูกและร้านอาหารที่ถูกและอร่อย
อร่อยจริง
เอออร่อยแบบเป็นเป็นตำนานอ่ะเป็นตำนานมันจะเกี่ยวกับ
ต้องลองใช่ไหม ต้องไปลอง
ร้านที่ชื่อเนี่ยร้านที่ชื่อว่า ไก่ย่างดี
ไก่ย่างดี
ใช่
ๆเออ
ใช่ไก่ย่างที่แบบกระท่อมระเบิดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อันนั้นไก่ย่างอันนั้นไก่ย่างอังกอร์เปล่า เออ แล้วก็มีคำคมไหมไก่ย่าง ไก่ที่หมดจาน
ยังดีกว่าการที่หมดใจครับ
อื
ใช่ป่าวะ
มใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ การที่ไก่หมดจาน มันก็ดีกว่าการที่หมดใจ
เมื่อกี้ก็ถูกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอเค โอเคครับ ภาพอาจจะสั่นไปหน่อยเพราะวันนี้เราถ่ายโดยไม่ทันตั้งตัว
ดิบดิบ ดิบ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 
ลุงว่ามีอะไรพูดไหมครับ
ๆไม่มีครับ ฝากถึงแฟนคลับได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้
บอกว่าอะไรดีอ่ะ คิดถึงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
จงใจปะเนี่ย
ไม่ต้องจงใจแต่จริงใจมากกว่า
หุย
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
จริงใจใช่เปล่า
ที่เคยได้กอดที่เคยได้บอก
นี่นะครับพอเราถึงร้านที่เราจะแวะกินข้าวกันก่อนก่อนที่จะไปลุยกัน เราก็ให้สังเกตสะพานสีม่วงๆหรือว่าเป็นทางเลี้ยวเข้าพวกนายร้อยจปร แค่รถตู้โคตรเหี้ยเลยแซงซ้าย
เฮ้ยเราต้องพูดจาให้มันสุภาพครับ
ก็มันเหี้ยจริง
เออแม่งโคตรขี้อ่ะ ที่มันสารเลวเว้ย
กำลังจะเลี้ยวเมื่อกี้กระจกข้างเกือบหายต้นไม้รอบๆถนนเรียบไม่ขรุขระ ก็คือเป็นสถานที่ที่ เริ่มเข้ามาก็เริ่มจะเห็นธรรมชาติแล้วเนาะนครนายก เป็นสถานที่ที่แบบว่าใกล้กรุงเทพ อืมใกล้กรุงเทพ หาเที่ยวได้เราก็มาไม่นานแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ จะได้ธรรมชาติที่คุณต้องการแล้วก็พูดง่ายๆก็คือ ถ้าทะเลก็คงต้องบางแสนปะ เออทะเลใกล้กรุงเทพก็ต้องบางแสนแต่น้ำตกใกล้กรุงเทพก็ต้องนครนายกอืม ไปครับไปดูกันใกล้ถึงร้านแล้วแป๊บเดียว
แต่แต่ถ้าน้ำตกใกล้บ้านก็คือร้านส้มตำ
อะไรอยู่
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านไก่ย่างดีๆกันแล้ว
ใช่แล้วครับไก่ย่างที่อร่อย
ก็จะเห็นว่าร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่คนจอดเยอะแล้วก็จอดแวะอาจจะร้านอาจจะดูไม่ ไม่สวยแต่ว่ามันเป็นตำนาน
เรา เราเราพูดถึงรสชาติดีกว่า ถ้าถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ดูรถจอดฟ้าเลยนะสองฝั่งเนี้ย
อ่าเราจะเห็นเราจะเห็นคนอยู่ในร้านเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากครับ
เดี๋ยวเราตามเข้ามาเลยดีกว่าไปเข้าไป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 
เดี๋ยว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเดี๋ยวมาดูกันว่าในร้านเราจะสั่งอะไรบ้างแต่เมื่อกี้ผมโทรจอง
เอายัง
หมูกรอบ
ไก่ย่างกับหมูกรอบ
ทำไมต้องแย่งอ่ะ
ชอบอ่ะ
ทำไมต้องแย่ง
ไก่ย่างกับหมูกรอบเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้อาหารเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม่งเยอะไปหมดละลานตาบอกเลยว่า โคตรน่ากินนี่ครับผมอยากจะลองเพราะว่าอันเนี้ยแม่งต้องสั่งจองไว้ก่อนเลยคือหมูกรอบ
ชิ้นเบ้งๆเลย
ถ่ายแนวข้างมาเลยสั่นข้างไปเลย ดูมา มาครับดูดูหนัง พร้อมไหม
ดูขนาดของชิ้นด้วย อื้อหือ ข้าวเหนียวหน่อยครับเพื่อน
ไปน้ำจิ้มสักหน่อย
มันกินเปล่าๆไม่ได้อะ หมูกรอบเนี่ย จุยซี่ หนังกรอบ เค็มมันอ่อน ตบน้ำจิ้มหน่อยนะ อืม มันเป็นแจ่วแบบ ออกเหนียวนิดๆแล้วก็ออกหวาน
อื้อหือผมมีน้ำลายสอเลยครับ
มันเป็นแจ่วที่ดีอ่ะ อืมนะ
คอหมูย่างครับคอหมูย่างชิ้นใหญ่เท่านี้ อื้อหือ
มึงคิดดูนะ คอหมูย่างอ่ะมันต้องติดมันถูกปะ
ใช่
แล้วมันจะแบบกินกำไรลูกค้าแต่เนี่ยมีทั้งมันมีทั้งเนื้อแล้วแบบมึงดูดิ
คือใหญ่ไม่พอมีความหนาเข้ามาด้วย
อืม
อืม
อ่ะหืม อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจุ่มด้วยจุ่มด้วยจุ่มแจ่วด้วยตาม
อืม อันเนี้ย จะมีความหอมไหม้แล้วก็เค็มกว่าหมูกรอบ
เขาเรียกว่าหอมกลิ่นแบบกลิ่นควันดีกว่า
สโมกอ่ะ
อืม มีความหอมของควัน
ลองนะ
แต่ผมขอลองอันนี้เลยดีกว่า ลาบลาบเป็ดครับ อือหือ
อืม เหนียวร้อนๆอ่ะ
โอ้เยอะมากนะครับจานไม่ใช่แบบ
คุ้มคุ้มกว่าราคา
อืม
อืม
ขายไม่ได้ เป็นไงวะ
ยังอีก ยังไม่เสร็จอีกเหรอหิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวแล้วครับ
อืม
ไป
หกด้วย
เป็นเป็นรสชาติที่ จัดนะครับ ครบครบทุกด้านเลยอะแต่
ตะไคร้เคยหืม
อืมหอมแต่คือไม่ไม่ได้เผ็ดนะคำว่ารสจัดนี่คือ รสชาติค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หอมหอมกลิ่นพวกอะไรนะตะไคร้สมุนไพรเนี่ยเขา
สมุนไพร
ไป
เรียกอะไรใบอะไรนะสะระแหน่
อะไรนะ
ใบสะระแหน่คืออะไรไม่เค็มไปไม่ไม่หวานไปไม่หวานคือรสชาติแบบจัดแต่แบบอื้อหือไม่รู้จะพูดไงเนี่ยพูดไม่ถูกคืออร่อยครับ
ไม่มีกากสักสักชิ้น
อืม
ไปทีเด็ดของร้านนี้
นี่ทีเด็ดเลย
ไป
ร้านชื่อว่าไก่ย่างดีๆถูกไหม
โอ้ยแต่เนื้อหนังแบบ
ดู
ชุ่มมากไอ้เหี้ย
เนื้อติดหนังอะ ขอเพียวๆก่อน
เป็นไง
ความรู้สึกเหมือนกินเนื้อสะโพกทุกชิ้นเลยอะมันนุ่มทุกชิ้นเลยอะ
นมฉ่ำใช่ไหม
อืม
ไปกับน้ำจิ้ม
อืม
ที่จริงมันมีน้ำตกหมูอีกนะ แต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทานไม่หมดเพราะว่าโอ้โหดูข้าวเหนียว
หิวจัด
ตอนแรกสั่งไว้สามไม่สี่นี่ ห่อหนึ่งนี่ แค่
ใหญ่
เนี่ย
ข้าวเหนียวอย่างเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย
ใหญ่มาก ก่อนบึ้มบึ้ม
แล้วที่สำคัญราคามิตรภาพมาก คือราคาผมเรียกว่าอะไรคุ้มกว่าแบบคุ้มกับปริมาณแล้วก็รสชาติที่ได้รับ
โอเคเดี๋ยวผมกินกันก่อนเดี๋ยวก็ ถ้ามีเมนูอะไรมาอื่นๆเดี๋ยวถ่ายเพิ่มเติมแต่ถ้าไม่มีก็คือกูกูจะแดกกันแล้วอ่ะ
ใช่
ส้มตำอ่ะกินยัง
เออ
ไอ้เหี้ยลืมว่ะ ลืมทำไมอ่ะ
ผมนี่จ้องนานแล้วเนี่ยหิวจัดแล้วเนี่ย
อันนี้เราสั่งเป็นตำโคราช
อืม
แต่ไม่ได้อยู่โค
แต่อยู่นครนายก
แหมแย่งแย่งเล่นมุกอีกแล้วว่ะ
ไป
ขอโทษขอโทษ
ตำโคราชแต่ไม่ได้อยู่โคราชก็สั่งได้ครับ
ต้องเปิดเงี้ยนะ
ไม่ครับ อืม น่าจะเป็น
หมูยอด้วยหมูยอด้วยหมูยอด้วย
อร่อย อร่อย
ขอหมูยอด้วยแล้วกัน
ครบครบเลย
อืมอืม
ใจเย็นครับ
อันนี้อร่อย มันขลุกขลิกอะ
เป็นไงแซ่บไหม
เรียกว่านัวดีกว่า
มะละกอกรอบ ไม่แหยะ
เผ็ดไหมแซ่บแซ่บไหม
เผ็ดรับได้แซ่บ
เอ้ย
รสชาติมาครบครับ
แต่ว่าจำ
ไม่หวานไปไม่เค็มไป
โอ้ยมือนี้โคตรดี
very good
เวลี่กู๊ดเลยอ่ะ
very good เลย พอแล้วครับกินดีกว่า
งั้นดีกว่าเร็ว
ครับพี่แล้วถ้าสำหรับลูกค้าที่จะมาทานร้านพี่เนี่ยผมอยากให้พี่บอกว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็เวลาเปิดปิดกี่โมงครับ
อืมร้านไก่ย่างดีๆนะคะ ตั้งอยู่ก่อนถึงโรงเรียนนายร้อยจปร เอ่อจากสี่แยกจปรเข้ามาสี่กิโลเมตร
อืม
ค่ะ ก่อนถึงโรงเรียนนายร้อย มาง่ายมาสะดวกค่ะ
ครับแล้วร้านนี้เปิดทุกวันหรือเปล่าครับพี่
ร้านเปิดทุกวันค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดว่าจะหยุดวันไหน
โอ โอเคครับ
ค่ะเปิดสิบโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
อ่าแต่คือผมเนี่ยเวลาผมมาปกติเนี่ยทุกทีไก่ย่างจะหมดก่อนกับหมูกรอบหมดเนี่ยถ้าใครจะโทรมาสั่งจอง
โทรมาสั่งจองได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ก็ก็ได้เลยเนาะ ครับพี่ พี่ฝากเบอร์ไว้ได้เลยครับเบอร์ติดต่อ
เอ่อ เบอร์
ได้ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามเก้าห้าศูนย์ค่ะ
ครับผมรับประกันครับว่าร้านไก่ย่างดีๆอร่อยจริงๆคือมาช้านิดเดียวคือไก่หมดหมูกรอบหมดต้องสั่งจองก่อนเลย
สุดใน สุดในนครนายกแล้ว
ใช่
ใช่
ครับ
แล้วก็เปิดเปิดมานานยังครับผมมากินตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ย
สามสิบห้าปีแล้วค่ะ
ครับเมคเอาครับ
เปิดมาสามสิบห้าปีแล้วค่ะสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
เปิดมาสามสิบห้าปีแล้วนะครับ
รับประกัน
รับประกันความอร่อยคือถ้าไม่อร่อยจริงไม่อยู่ยาวได้ถึงสามสิบห้าปี มาทานกันนะครับมาครับ
ได้ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
เฮ้ยยัง
อ๋อย่างเหรอ
ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย
ตัดตัดตัด
ยังไม่
โอเค
เลยตัด
ได้ไปเที่ยว
ลืมลืมลืมว่าจบนี่นะ
ตัดเลยก็ได้ครับ
ลืมลืม โอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
นี่เราก็กินอิ่มแปร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อิ่มหนำสำราญนะครับ
ใช่ กับสิงโตนำโชค
อ้าวสิงโตนำโชค
อีกแล้วครับท่าน
เออวันนี้จ่ายค่าตัวไม่ครบครับสิงโตเลยครับ
ใช่วันนี้เราเรามาหน้าร้อนก็ ผมผมผิดเองผมไม่ได้ทำแผนมาว่ามีน้ำตกแบบมีน้ำไหมที่น้ำตกอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะลองขับไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ยัง ไม่เป็นที่แน่ชัดหรือยังไม่มีข้อสรุปว่าที่ไหน
เราจะไปตามหาน้ำมันครับน้ำตกที่ไหนที่มีน้ำ
ใช่ แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆมันก็มีของตายอยู่แล้ว
ใช่
มันก็คืออะไรสามชั้นนะ
แกง แกงแกงสามชั้น
อ่า ไม่
แก่งสามชั้น
เขื่อน
แกงสาม
แก่งเทียม
แกงสามชั้นครับ
แก่งเออเออช่างมันเถอะ
แม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แกงสามชั้นแต่แกงเทียมใช้การไปได้
เออแค่นั้นแหละ
มันเป็นเขื่อนนะครับ
ก็อยากจะรู้ก็อยากจะเล่นน้ำก็อย่างนี้แหละไปหาข้อมูลกันมา
เราไปเที่ยวบ่อยไงผมไปเที่ยวบ่อยไงแต่ไม่ได้ไปกับเออแต่ผมไม่ได้
ไปใคร
โอเคครับ
ฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะไปเที่ยวน้ำกันที่ไหน
เที่ยวน้ำ
ผลิตน้ำเองแม่งเลย
ไปเล่นน้ำกันที่ไหน
อ่า อันนี้เราก็ไปน้ำตกมาสองสามที่แล้ว
ใช่ครับคือน้ำแห้งหมดเลย
ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ
อ่า
เดี๋ยวมึงรอแป๊บ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวมึงรอแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณรอแป๊บ
อ่าเดี๋ยวคุณรอแป๊บ
ครับ
รอแป๊บ
เราก็เลยย้ายไปกันเล่นที่เขื่อนนะครับเพราะเรายังมีความพยายามที่อยากเล่นน้ำอยู่
ใช่เราตีรถออกมาแล้วอ่ะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับกล้องไว้ให้ดูไม่กลับไม่ได้ด้วย
อ่ะเปิดกระจกเลยครับ บิดออกไปเลยครับ
นี่ครับ มีแต่หินครับ มีแต่หิน คือจุ่มไป เท้าน่าจะพองครับ ก็คือพวกเราก็จะเปลี่ยนไปเล่นที่โอ้โหหน้าเป็นศพเลยอ่ะ
เรื่องแกงเทียม
อ่าเราจะไปเล่นกันที่เขื่อนแก่งเทียมนะครับเขาบอกว่า
เกือบสามชั้น
เขาเขาบอกว่ามันจะมีน้ำตลอด
อ่าได้เพราะว่ามันอยู่กับเขื่อนเขาเป็นคนควบคุมน้ำ
ใช่ ก็คือลุงเมฆก็เป็นคนปล่อยน้ำนะครับ
พูดไป
<laughs> โอเค
คนถ่ายคนถ่ายก็พูดไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เด็กๆเดินๆอย่าเห็นนะ
คนนี้ก็คนนี้ก็เป็นผู้ช่วยปล่อยครับ
อะไรครับ
ปล่อยน้ำ
ตอนนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงแก่งสามชั้น
ใช่ครับผมเป็นเขื่อน
นะ เขื่อนสามชา
เป็นเขื่อน ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ละ
แล้วน้ำหนองเพ่งหลง
ถ้าสามชาตินั่นนั่นมันไอ้โหน่งมันมีโหน่งใช่
ตรงเหน่ง
สัตว์วงหนึ่งนั้นกูแล้ว
ก็เรามาถึงแล้วก็เป็นที่เดียวในหน้าร้อนที่
มีน้ำตกเยอะมาก
มีน้ำให้เล่นอ่ะเออเพราะว่าเขาควบคุมมาจากเขื่อน
ไอ้ยไม่ใช่น้ำตกเป็นเขื่อนใช่พี่
อ่าก็คือน้ำตกแหละแต่ว่าควบคุมจากเขื่อนไม่ได้ธรรมชาติ
อืม
คนก็นี่เราเลือกมาวันจันทร์นะ
ใช่คนอย่างเยอะอะ
ดูวันจันทร์ดิ
แม่งมีเรือด้วยอะพี่นั่นน่ะ
นี่ครับโอ้โหคนเยอะมากเลย
นี่คือวันจันทร์นะ
เออเยอะสัตว์
เออ
ชมอะไรเหรอพี่
งั้นเดี๋ยวเราไปดู การละเล่นน้ำของช่อง Endure กันดีกว่าว่าเรา
การละเล่นเลยเหรอแค่เล่นน้ำมันเป็นการละเล่นเลยเหรอครับเนี่ย
เป็นการละเล่น
พี่ขนาดขนาดเป็นเขื่อนน้ำยังขาวนะดูดิเนี่ยขาว
ใช่เป็นการละเล่น น้ำยังขาวเลยเหรอ
เออเนี่ยขาวอะ
ไหนครับ
ขาวหมดเลยเนี่ย
ผมไม่ได้พูดนะ
ที่มาพูด
ผมไม่ได้พูดนะ
คนถ่ายคนถ่ายพูดพี่
แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแบบหัดใหม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้น
เย็น เยี่ยม
บอกแล้วมันไหล
บอกเลยว่า
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบแต่พื้นนี่ร้อนจ๋า
เกงเปียก
ใช่
ก็เรียบร้อยเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบครับเล่นน้ำมันทั่วหน้า
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบชื่นใจ ก็ทริปง่ายๆก็จบเพียงแค่นี้ มันก็ เขาเรียกอะไรดีนะมาขนาดนี้เที่ยวไม่เกิน ไม่เกินพันห้าไม่เกิน
ไม่ ครับ
สามคนอ่ะไม่เกินพันห้ารวมอาหารรวมอะไรเนี่ยรวมทุกทริปอะรวมน้ำมงน้ำมัน
ที่เที่ยว เออที่เที่ยว
เออที่เที่ยวที่กิน
แต่ แต่ที่กินนี้เรากินเราเหลือเรายังหอบกลับมานะคือคุ้มมาก
อ่าใช่ยังมีหอบกลับบ้านด้วยแล้วก็ เมื่อกี้พี่สมภูมิก็ดูอาหารตาเต็มที่
เรียบร้อย
หมดแล้ว
อิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านไป
เอออิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านไปถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
นะ
กดไลค์
กดไลค์ครับ
กดแชร์
และที่สำคัญนะครับ
แล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด
นะ
subscribe แล้วก็กดหัวใจพวกเราด้วยนะครับ
ถ้าชอบคลิปแนวท่องเที่ยวนะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าก็เดี๋ยวเราจะอัดฉีดตัวเองนะแล้วกัน
ได้
จะทำให้บ่อยๆ
อ่าเดี๋ยวทำให้บ่อยๆทำทำอะไรครับ
จริงใจครับคนนี้คนนี้คนนี้จริงใจครับ
ไง
คนนี้จริงใจไม่จริงโจ้
จริงใจ จริงใจครับ
บาย
บาย
นะคะกลับแวะหาพ่อหน่อยฮะ
โอเคครับ